สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาเลาะอีกแล้วค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาเลาะแถวใกล้ๆบ้านนะคะ อิมพีเรียลเวิลด์สำโรง มาเจองานนี้ค่ะ ทุกคนน่าสนใจ เนี่ยค่ะ ดูสไตล์ที่ตกแต่งแล้วน่าจะเป็นสไตล์เหนือเนาะ น่าจะเกี่ยวกับอาหารเหนือของกินของใช้ เดี๋ยวเราลงไปดูกันค่ะทุกคน มีอะไรที่น่าสนใจที่เราอยากกินหรือเปล่า ไปดูกันค่ะ นี่ภาพกระซิบรักบรรลือโลก ว้าว <laughs> แอวม่วนเมืองเหนือ แอวกาดน่านนคร
งานมี ยี่สิบหก สิงหาถึง หก กันยายน หกห้า นี้ค่ะทุกคน
อืม น้ำตาลอ้อย โอ้ยดูแล้วน่ากินค่ะ อืม โอ้ อันนี้คนดูเยอะเลยค่ะ อันนี้ไวน์ผลไม้ไทย เอ๊ะ น่าสนใจค่ะทุกคน ขวดละร้อยหกสิบ อันนี้ให้ชิมด้วยนะ <laughs> เฉาก๊วยนมสด อืม อันนี้ทำใหม่สดค่ะ ทำไปขายไปเลยนะเนี่ย อ๋อ ซาลาเปา โอ้ซาลาเปาร้อนๆ สายไหมก็มี ค่ะ เขาทำไปขายไปค่ะทุกคนร้อนๆ ชุดละสี่สิบเนี่ยค่ะ ชุดละสี่สิบสามชุดหนึ่งร้อย อ๋อ หัตถกรรมทองเหลือง อู้สวยจังเลยค่ะทุกคน อันนี้หัตถกรรมทองเหลือง เอราวัณทองเหลือง ศิลามณีลัคกี้สโตน ดูสิคะสวยๆ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ นี่
ถ่ายเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ โอ้ยดูสิคะ สวยน่ารัก หินนำโชคต่างๆ เครื่องประดับ สวยๆค่ะ อันนี้มาจากจังหวัดอะไรอะคะ
อันนี้เงินจากน่านค่ะ
มาจากน่านเหรอคะ อ๋อ อันนี้เป็นเครื่องเงินแท้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อ๋อ กำไลสวยๆค่ะ ถ้าใครสนใจเครื่องเงินนะคะ เครื่องประดับสวยๆ แวะมาได้เลย กลุ่มสตรีอนุรักษ์ผ้า น่านค่ะอ๋อ สวยๆเลยค่ะทุกคน แวะมาช็อปได้เลยนะคะเนี่ย นี่มีผ้าซิ่น มีผ้าซิ่น มีชุด อืม อ๋อ อันนี้สวย อันนี้สวย ไส้อั่วเชียงใหม่ค่ะ ดูสิมีแคบหมู เออ มีน้ำผึ้ง อ๋อ อาหารเหนือมีแกงโฮะ ลาบซั่วโอ้ยน่ากิน อันนี้ยำยำจิ้นไก่ <laughs> เรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย <laughs> อันนี้อันนี้ที่เรารู้จักแกงฮังเลอู้ยแกงฮังเลกระทะใหญ่ ดูขนาดของหม้อแล้วน่าจะขายดีมากเลยค่ะทุกคนนี่แกงฮังเลหม้อใหญ่หม้อใหญ่หรือกระทะใหญ่ไม่รู้เนี่ยโอ้โห ลูกค้าซื้อดีนะเนี่ยลูกค้าเข้าเยอะเลยค่ะทุกคนเนี่ยลูกค้าเยอะเลย ท่าทางน่าจะอร่อย เมียงคำล้านนา แล้วก็ข้าวปุกงา อ๋อ อ๋อ นี่ข้าวเหนียวหน้าต่างๆ เดี๋ยวก่อนซื้อเราพามาดูที่พี่เขาทำอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะดูสิคะน่ากินขนาดไหน อ๋อ
อันนี้เท่าไหร่คะ
ดูสิคะทำใหม่ๆเลยเนี่ยดูสิ อันนี้เป็นหน้าอะไรอะคะ
ทับทิมกรอบกับลูกตาลมะพร้าวอ่อนครับ
อ๋อทับทิมกรอบกับลูกตาลมะพร้าวอ่อนค่ะทุกคนดูสิคะโอ้ยน่ากินจัง อืม โอ้ยใส่เยอะเลยอ่ะอันนี้อะไรอะคะ
ข้าวเหนียวดำครับ
ข้าวเหนียวดำเหรอคะอู้ใส่เยอะมากเลย อันนี้สี่ชิ้นห้าสิบนะคะเนี่ย กินอันเดียวก็อิ่มแล้วนะคะเนี่ย <laughs> นี่ค่ะสวยงาม ทำเสร็จแล้วค่ะน่ากินมากเลย เดี๋ยวเราไปเลือกหน้าร้านกันค่ะทุกคน อ๋อชิ้นละห้าบาทค่ะทุกคนดูสิ อืม แหนมก็มี ค่ะหมูยอ ไข่เค็มนะคะทุกคน นี่ข้าวจี่ก็มี อะไรเนี่ย เอออันนี้เราไม่รู้จักเนาะไข่ปาล์ม <laughs> ขนมจีนน้ำเงี้ยวก็มี นี่ อืม น้ำเงี้ยวน้ำยากะทิ น้ำยาป่าข้าวซอย นี่จ้ะ น้ำปรุ ปุกละห้าสิบบาท น้ำพริกตาแดง ถั่วเน่าเป็นแผ่น แบบบดก็มีค่ะทุกคนมีถั่วเน่าด้วยอ๋อน้ำอ้อยค่ะ อันนี้มะแขวนไอถั่วต่างๆ ถั่วเสือสามหมอกอ๋อไม่เคยเห็น ถั่วลายเสือ ถั่วลูกไก่ ถั่วกาละ แบ่ทอง โอ้ย เออ <laughs> ชื่อน่ารัก ถั่วทอด อืม อันนี้ อันนี้อะไรเนาะ ถ้าเป็นคนเหนือน่าจะรู้เนาะค่ะ อืม นี่น้ำพริก อ่า เราสนใจตัวนี้ลูกชิ้นจัมโบ้ เอ็กซ์ แอล ไม้ละห้าสิบบาท ยืดไม้ใหญ่ๆ หนึ่งไม้ก็อิ่มละจ๊ะ เอาน้ำจิ้มหวานค่ะ อืม นี่ น้องเขาอุ่นให้ร้อนๆไม้เล็กก็มีค่ะ ไซส์เล็กก็มี ไซส์เล็กก็สิบบาทค่ะทุกคนไม่แพง
สิบไม้ฟรีหนึ่งนะ
สิบไม้ฟรีหนึ่งใช่ไหมอ่าค่ะ โอ้ยคุ้มมากเลย สามลูกนี้ได้เยอะมากเลย <laughs> ฝั่งนี้มียำลูกชิ้นปลาค่ะ เป็นเซตให้นะคะ ครึ่งกิโลร้อยยี่สิบบาท อืม อืม เป็นป้าย เสื้อผ้าพื้นเมืองเนาะ ผ้าพื้นเมือง ผ้าฝ้าย ผ้าสิ้นค่ะทุกคน อืม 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 ร้านนี้มีกระเป๋า เขารีซอร์อ๋อ อืม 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 อันนี้กระเป๋าสานไทยใหญ่ อ๋อ อ๋อ สวยๆค่ะทุกคน นี่ ทั้งอาหารทั้งของใช้นะคะ เยอะมากเลย อืม มีเครื่องประดับ สวยๆ อืม หินมงคล เครื่องประดับมงคลมีค่ะ ดูสิคะ สวยๆ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ เอ๊ะกำไลพญานาค ทำมาจากหยกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ดูสิคะ สวย กำไลหยก พระพุทธรูปก็มีค่ะ สวยๆ แหวน เป็นกาแฟมาจากน่าน อ๋อค่ะ โอ้ อ๋อ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> มีเกลือด้วย <laughs> ร้านนี้มีหลายอย่างค่ะ อ๋อ
เกลือค่ะ
อ๋อ
ก็นี่เป็นผลไม้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์
อ๋อ ผลไม้อบแห้ง ค่ะกึดตึงหา อ๋อ <laughs> เออ ชื่อน่ารัก สมุนไพรต่างๆค่ะ ผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรบำรุงสุขภาพแหละเนาะ อืม แล้วก็โอท็อปค่ะ นี่ มีผ้า มีผ้าสิ้น มีกระเป๋า เป็นโอท็อปนะทุกคนดูสิคะนี่ กระซิบรักบรรลือโลกนี่ไง <laughs> ภาพดังๆที่เขาว่ากัน <laughs> นี่ค่ะ